สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านอาจารย์ณัฐพลครับพอดีช่วงนี้นะครับมีข่าวทำคลิปวิดีโอที่เราเห็นบ่อย
ครับ
คือจะเกิดกรณีว่าเวลาผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยนะครับขับรถแช่เลนขวานานๆนะครับ
ครับ
จนรถที่เขาขับมาเนี่ยนะครับเขาต้องการจะรีบไปหรือว่าต้องการรีบไปหรือว่าอาจจะเป็นรถฉุกเฉินอะไรก็ดี
อ่า ต้องการรีบไป
แล้วก็ขอสัญญาณนะครับไอ้คันที่ขับแช่ขวาเนี่ยก็ไม่ยอมหลีก
อืมครับ
นะครับเนี่ยประเด็นก็เลยถามว่ากรณีเนี้ยการที่เขาขับแช่ขวานานๆนะครับนะแล้วก็ขับแบบเนี้ยจะมีความผิดตามกฎหมายอะไรบ้างครับ
ครับ ตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับ ท่านอาจารย์ธนาวุฒิ ในกรณีที่ช่องทางเดินรถเนี่ยมีตั้งแต่ สอง ช่องทางขึ้นไป เราต้องดูแยกดูรถประเภทรถนะครับ
ครับ
ว่ามันเป็นรถประเภทไหน
ครับ
ถ้าเป็นรถยนต์ส่วนบุคคล
ครับ
เราจะมีพระราชบัญญัติจราจรทางบกมาตรา สามสิบสี่ ในการกำหนดไว้ว่าถ้ามีช่องทางตั้งแต่
ครับ
สอง ช่องทางขึ้นไปเนี่ยรถต้องเดินรถในช่องทางซ้ายสุด
อ๋อก็คือมีสองช่องทางก็คือซ้ายสุด
อ่าต้องอยู่ซ้ายสุดในกรณีช่องขวาเนี่ยมีข้อยกเว้นที่จะให้สามารถเดินรถได้เฉพาะในกรณี
ครับ
ห้า กรณีด้วยกัน
ครับ
กรณีแรกก็คือกรณีที่มีสิ่งกีดขวางหรือถูกปิดการจราจร กรณีที่สองคือเจ้าพนักงานให้ไปใช้เป็นทางเดินรถทางเดียวก็คือเป็นวันเวย์กรณีที่สามคือกรณีที่ต้องการเข้าเลนขวาเพื่อที่จะเข้าทางร่วมทางแยกหรือจะยูเทิร์น
ครับ ครับ อ๋อเกิดสมมติผมจะยูเทิร์นข้างหน้าก็เลยต้องชิดขวา
อ่าเราต้อง ต้องชิดขวาเป็นเรื่องปกติกรณีที่สี่กรณีจะแซงรถคันข้างหน้า
ครับ ครับ อ๋อ
กรณีสุดท้ายคือกรณีที่เราขับขี่รถด้วยความเร็วสูงกว่าคันที่อยู่เลนซ้ายเราจะไปต้องไปทางขวาก่อนเพื่อจะกลับมาซ้าย
อ๋อ
นี่คือข้อยกเว้นกรณีรถส่วนบุคคล
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นกรณีของรถสาธารณะ รถโดยสาร รถบรรทุก รถจักรยานยนต์เนี่ยมาตรา สามสิบห้า บอกว่าจะต้องอยู่เลนซ้าย
ครับ
ซึ่งถ้าทำผิดตามมาตรา สอง มาตรานี้ในกรณีรถยนต์ส่วนบุคคลเนี่ยจะมีโทษตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คือโทษปรับตั้งแต่ สองร้อย บาทจนถึง ห้าร้อย บาท แต่ถ้าเป็นรถจักรยานยนต์ รถบรรทุก รถโดยสารเนี่ยมีโทษปรับตั้งแต่ สี่ร้อย จนถึง หนึ่งพัน บาท นี่คือกรณีขับรถแช่เลนขวา
อ่า ก็แสดงว่าอย่างนี้ถ้าเกิดแช่เลนขวาอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้ามีหลักฐานเนี่ยก็สามารถการถูกปรับได้
อ่า ใช่ครับ
อีกกรณีหนึ่งครับนอกจากแช่เลนแล้วเนี่ยบางทีมีกรณีเราจะเห็นว่าบางทีรถฉุกเฉินรถพยาบาลที่มีผู้ป่วยอยู่
ครับ อ่ากำลังจำเป็นต้อง
อยู่อยู่อ่ากำลังจำเป็นที่ต้องใช้ความเร็วเพื่อ
เปิดหวอเปิดไซเรนไปแล้ว
เปิดไซเรนเพื่อจะต้องให้พาไปรักษาเนี่ย
ครับ
ขอทางแล้วแต่ว่ากลับว่ารถเนี่ยไม่ยอมหลีกทางให้กรณีอย่างเงี้ยจะมีความผิดไหมฮะนอกจากขับแช่เลนขวาแล้วเนี่ยหรือกรณีที่แบบเขาขอทางแล้วเขาไม่ยอมให้ไป
ครับ เช่นเดียวกันครับท่านอาจารย์ กรณีนี้พรบจราจรทางบกเขาบอกว่าถ้ามีรถเห็นรถฉุกเฉินในกำลังกำลังปฏิบัติหน้าที่โดยใช้สัญญาณไฟหรือ ไซเรนเนี่ยหน้าที่ของเราเนี่ยผู้ขับขี่จะต้องหยุดรถหรือว่าจอดรถเข้าในทางเลนซ้ายเพื่อให้เขาไปก่อนครับ
คือพูดได้ง่ายว่าต้องหลบ
ใช่ครับ ซึ่งถ้าไม่ปฏิบัติตามมีโทษปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาท
โอ้ก็มีโทษปรับเหมือนกัน
นี่คือกรณีขับแช่แล้วก็ขับโดยที่ไม่หลบรถฉุกเฉินในกรณีนี้อาจารย์ธนาวุฒิครับที่ท่านอาจารย์ถามมาเนี่ยถ้าคนที่อยู่ในรถฉุกเฉินนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เขากำลังจะรีบไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาถึงแก่ความตายเพราะเหตุที่เราขับรถแช่ขวาเนี่ยจะมีความโทษทางอาญาได้ไหมครับ
คือตรงนี้มันมีหลายประเด็นและถกเถียงกันมากเลยครับมีบางท่านนะครับนักกฎหมายบางท่านให้ความเห็นว่ากรณีที่สมมุติเรามีคนอยู่ในรถที่เป็นคนป่วยใช่ไหมครับแล้วก็กำลังจะพาไปโรงพยาบาลแล้วเกิดมีการแช่ขวาหรือไม่หลีกทาง
ครับ อ่า ครับ อ่า ไม่หลีกทางให้
จนผู้ป่วยถึงแก่ความตายเนี่ยจะถึงขั้นว่าคนที่ไม่หลีกหรือคนที่กลับแช่ขวาเนี่ยจะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาเช่นความผิดฐานฆ่าคนตายโดยย่อมเล็งเห็นผล
ครับ โอ้ครับ
หรือประมาทเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายโดยย่อมเล็งเห็นผลแต่โดยส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยนะครับผมมองว่ากรณีประมาทหรือเจตนาก็แล้วแต่นะครับเจตนาเล็งเห็นผลเนี่ยมันต้องเล็งเห็นได้
ครับ ว่าแน่ชัดเลยว่า
ว่าแน่ชัดแล้วว่าอาจจะมีคนถึงแก่ความตาย
ถ้าเราไม่หลบรถให้
ถ้าเราไม่หลบรถให้ใช่ไหมครับซึ่งถ้าข้อเท็จจริงทั่วๆไปถ้าเกิดว่าแค่รถฉุกเฉินมาเนี่ยมันไม่สามารถอาจจะเล็งเห็นได้นะ
ครับ ทราบได้ว่าข้างในประสบอุบัติเหตุ
ว่าข้างในประสบอุบัติเหตุหรืออะไรหนักแค่ไหนหรือความสัมพันธ์ระหว่างการทำและผลเนี่ยถ้าเกิดว่าไปไม่ถึงเนี่ยจะตายจริงหรือเปล่าหรือถ้าไปถึงก็ยังตายอยู่ดีมันอาจจะมีข้อโต้แย้งได้แต่ถ้าเกิดว่ามีข้อเท็จจริงเพิ่มยกตัวอย่างนะฮะเช่นนะครับกรณีทราบอยู่แล้ว
หนักแค่ไหน ครับ ใช่ครับ ครับ อ่า
ว่ามีคนกำลังอยู่ในรถ จะตายแน่นอน
อ่า
หรือมีการเขาตะโกนบอกว่ารีบหลบไปสิเนี่ยมีคนกำลังจะตายอยู่รถอยู่
อืม
แล้วคุณยัง
แค่แช่ขวาไม่เหมือนเดิม
แช่ขวาอยู่แล้วไม่หลบเนี่ยอย่างเงี้ยอาจจะดูนะครับอาจจะเป็นเรื่องของเจตนาหรืออาจจะเป็นเรื่องของกรณีประมาท
ครับ อ่า
คือมีหน้าที่ต้องหลบ
ภาวะวิสัย
และพฤติการเราถึงเหมือนที่เราเคยพูดพูดไปอะแต่มันต้องพอทราบให้เห็นได้ว่าคุณมีหน้าที่ที่จะต้องหลบแล้วคุณต้องรู้พอทราบได้ว่าอาจจะมีคนถึงแก่ความตายหรือได้รับอันตรายสาหัส
พฤติการตอนนั้น อืมใช่ แล้วถ้าไม่
ในรถเนี่ยบางทีเราไม่สามารถคาดได้ไงใช่ไหมครับ
อ่าครับ แล้วถ้าเราคาดไม่ถึงเนี่ยจะมีความผิดลหุโทษฐานอื่นไหม
คือเต็มที่นะครับเท่าที่ผมดูเนี่ยอาจจะเข้าข่ายระบุโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยเจ็ดสิบสี่ว่าด้วยเรื่องของการที่เห็นบุคคลนั้นตกอยู่ภายอันตรายแก่ชีวิตและอาจช่วยได้แต่ไม่ช่วยโดยจำเป็น
อ๋อ คือเราสามารถช่วยโดยการหลบรถได้
โดยการหลบรถได้เพราะอะไรครับกรณีถ้าเกิดมีรถพยาบาลหรือเสียงรถไซเรนมาเนี่ยเราพอจะคาดหมายได้ว่ามันต้องมีภัยคนที่มีภัยอันตรายอยู่ในรถหรือเปล่าใช่ไหมครับอย่างเงี้ยอาจจะพอเข้าข่ายได้ก็จะมีความผิดนะครับระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน
แต่เรา อ่า ครับ
หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยเจ็ดสิบสี่ครับผม
อ่าครับ นี่คือผลทั่วไปของการขับรถแช่ขวาไม่ว่าจะเป็นกรณีของพรบจราจรทางบกหรือว่าความผิดอาญานะครับถ้าใครมีคำถามสามารถ inbox มาที่เพจ BACKbone MCOT ได้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ